สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในปักหลังแล้วนะคะไงก็ Happy Birthday นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนที่เกิดในปักหลังนี้ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะมาดูกัน ขอไพ่พลังงานของคุณค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษจ้า ไพ่พลังงานของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะหนึ่งใบ ห้าไม้เท้าคุณเกิดภาวะสับสน ในตัวเองอยู่แล้วไพ่ห้าไม้เท้านะคะความสับสนความงุนงงการแก้ปัญหาไม่ตกกับสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้นะคะภาวะสับสนงุนงงคุณน่าจะต้องการ พื้นที่ส่วนตัวในตอนนี้เพื่อคิดอะไรบางอย่างด้วยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ไม่ต้องการ พื้นที่ส่วนตัวต้องการเพื่อนหรืออะไรบางอย่างด้วยนะคะ อ่ะโอเคมาดูกันต่อค่ะ คุณเป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ หนึ่งถ้วยโอเคไพ่หนึ่งถ้วยคุณเจออะไรมา คุณเจอคนถูกใจใช่ไหม นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณไปเจอคนถูกใจหรือเปล่าคุณไปเจอคนถูกใจ แต่ไพ่สามถ้วยมาบอกว่าบางคนเป็นรักสามเศร้านะ คุณเจอคนถูกใจก็จริงแต่ว่าอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ารักสามเศร้าคุณรู้สึกปิ๊งแล้วก็ชอบเขารู้สึกดีกับเขานะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะกับชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเป็นยังไงกันต่อบ้าง หนึ่งเหรียญโอเคแต่ในขณะเดียวกันแปลว่าคุณก็รักตัวเองเป็นอยู่คุณเข้าใจกับสถานการณ์นี้ที่เป็นอยู่นะคะ มีภาวะที่คุณก็รู้ตัวว่าตัวเองก็เป็นช้อยยังไม่ใช่ทางเลือกที่แท้จริงหรอกเข้าใจมากๆนะคะ แต่ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยก็มาบอกถึงว่าโอเคคุณเข้าใจแล้วคุณก็รู้ดีว่า ความสัมพันธ์นี้ ฉันก็ยังจะ นิ่งๆไปก่อน นิ่งๆไปก่อนคุณน่าจะอยู่ใน status ที่ระวังคำพูดก็ได้ ระวังเพราะ Knight of Pentacles คือแบบไม่ได้ลุกขึ้นมาจะทำอะไรหรอก นะคะระวังคำพูดระวัง ความรู้สึกของตัวเองนะคะ คือ อัศวินถือเหรียญเนี่ยเขาเป็นคนที่อยากนิ่งๆเพื่อรอดูสถานการณ์ให้ชัวร์ก่อน นะคะหรือเอาง่ายๆคุณอาจจะแบบว่าอยู่ใน status ที่เรียกว่าตอนนี้อยากเป็นคู่หูให้กับเขาคนนี้ไป นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างคะชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ The Death ค่ะมันทั้งคุณกับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกแป้งว่าแล้วบางความสัมพันธ์ค่ะที่คุณอดทนมาเนิ่นนาน ที่คุณพยายามทำ ในบางความสัมพันธ์ที่ออกมา ความสัมพันธ์เมื่อกี้ที่พูดไปน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบในความรู้สึกอะของคุณ แต่ The Death มันมาบอกว่ามันจบ คุณจบกับใคร คุณจบไพ่ The Empress คุณจบ บางคนคุณจบ สถานการณ์ของบางคนคุณจบนะคะ คุณจบกับคนนี้นะคะ ที่อยู่ใน status ที่แบบคุณไม่โอเค แล้วคุณไปเริ่มต้นใหม่ เป็นคนใหม่ The Empress ค่ะ คุณเป็นยังไงกันอีกบ้าง ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ควีนเหรียญ คุณยอมรับความจริง คุณยอมรับความจริง แล้วคุณคิดว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียมกัน คุณจะต้องได้รับบ้าง คุณจะต้องได้รับบ้าง เพราะไพ่ควีนเหรียญเนี่ย เธอเป็นผู้หญิงที่ ต้องได้รับความรักอะไรทุกอย่างต้องเท่าเทียมกัน คือเอาง่ายๆว่าคุณจะจริงจังกับคุณจริงจังนะ คุณไม่ได้มาเล่นๆ แต่เขามาเล่นๆ คุณก็เลยตัดนะคะ ไม่เอาแล้วไม่ไหว นะคะ คุณเลยตัดไม่เอาแล้วไม่ไหวอะไรประมาณเนี้ย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีเมษลัคนาเมษอ่ะ พลังงานคนเก่าเลือนลางมาก คุณน่าจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ ไพ่ The World บางท่านคุยชาวต่างชาติไพ่ The Emperor อีก บางท่านคุยชาวราศีเมษลัคนาเมษ แล้วก็ King of Swords แล้วก็ King of Cups นะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ อะไรที่เขายังรู้สึกดีอยู่ มันยังรู้สึกดีนะ มันยังมีความมั่นคงอยู่ในความรู้สึกเขานะ แต่คนคนนี้แก้ปัญหาความสัมพันธ์ไม่เก่งอยู่แล้วนะคะ ไพ่ราชา ไพ่ King Cup อ่ะ เป็นคนที่สามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ แต่ว่าคนนี้ไม่เด็ดขาดพอ ไม่เด็ดขาดพอนะคะ ถ้าคุณถามว่าคนคนนี้รู้สึกกับคุณยังไง เขาจริงใจกับคุณ ในความจริงใจ แต่ที่เขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าตัวเขาทำอะไรไม่ถูก เหมือนจะยอมก้มหน้าก้มตาที่จะรับผลการกระทำของตัวเองไป นะคะ ที่ไม่ใส่ใจคุณไม่ดูแลคุณ บางคนมีข้อตกลงอะไรซึ่งกันและกันอยู่แล้ว แต่อยู่ๆก็ทำไม่ได้ อย่างที่รับปากไว้ด้วยนะคะ บางคนตอนนี้คุณห่างไกลกันด้วย นะคะ ตัวเขาก็เลยถือโอกาสว่าโอเค ตอนนี้เขาอยากจะกลับไปเหมือนกับ ไปดูความรู้สึกของตัวเอง จากสถานการณ์ที่จะต้องพักกันไปหายกันไปห่างกันไปเนี่ยแหละค่ะ นะคะ ทีนี้มาดูกันต่อแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้น แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ Knight of Cups แฟนเก่าคนเก่าแน่นอนเลยคือว่าเนี่ย กำลังจะพูดไพ่ Six of Cups ออกมาเนี่ยให้ดูชัดๆเลย จะบอกเนี่ย แฟนเก่าคนเก่าทุกอย่างคือการยุติแล้วค่ะ คุณจะไม่หวนกลับคืนมาอะไรกันอีกแล้วในปักนี้ นะคะ คุณได้แต่เพียงคิดถึงกันอยู่ในใจอยู่ข้างในในความรู้สึกนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อว่าเป็นยังไงกันบ้างอีกค่ะ สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าโอเค ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบอกเลยว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เอางี้ทุกความสัมพันธ์แหละสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น คนที่เป็นแฟนเก่าคนเก่าหรือคนที่ on on off off กันอยู่ในความสัมพันธ์นี้ พวกคุณจะไม่ได้กลับมาอยู่ใน status เดิมอีกต่อไปแล้วไม่ได้กลับมาเป็นแฟนกันไม่ได้อะไรกันแต่พวกคุณจะมีการทิ้ง message หรือข้อความหากันอยู่บ้าง อาจจะแท็กหากันบ้างอาจจะแบบมีการเทคหากันหรือว่าอะไรกันต่อกันบ้างมีทิ้งข้อความประโยคอะไรบางอย่างเอาไว้คาอยู่ตรงนั้นแต่ทั้งสองคนก็จะไม่มาพูดไม่มาอธิบายอะไรกันทั้งสิ้น นะคะ คุณทั้งคู่ทั้งเขาและคุณจะทำกันแบบเนี้ยเพื่อเหมือนกับ หว่านเมล็ดเอาไว้ รอให้มันเติบโต รอให้สถานการณ์มันเติบโตของมันเองพวกคุณจะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ10 ดาบค่ะ เหมือนคุณจะอยู่ในสภาวะที่แบบเหมือน น็อกอยู่บ้านอะนอนนิ่งอยู่บ้านนะคะไม่ทำอะไรไม่แบบไหน นะคะไพ่ Tower มาบอกว่าอะไร Tower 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 อะไร โอเคก็เข้าใจแหละบางคนอยู่ในสภาวะรักสามเศร้าไง นะคะ คุณอาจจะมีการได้รู้ข่าวอะไรบางอย่าง ของเขาด้วยนะคะกับทางอีกฝั่งหนึ่งหรือทุกอย่างมีการอ่านสลับกันได้ตัวคุณเองก็อาจจะมีคนของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะจ๊ะชาวราศีเมษลัคนาเมษในบางคน นะคะแต่ส่วนใหญ่เป็นพลังงานของทางนู้นมากกว่า แต่คุณน่าจะไม่สนใจเพราะคุณรู้แล้วคุณจะไม่มีการสนใจอะไรก็รู้อยู่แล้วก็ไม่ซีเรียสหรือคุณอาจจะเห็นรูปอะไรบางอย่างที่เขาโพสต์ถึงใครทำอะไรบางอย่างถ้าคุณมี communication ต่อกันนะคะคุณจะไม่สนใจ10ถ้วยมาปิดท้ายยังไงคุณก็มีความสุขและคุณคิดว่าคุณจะ move on ได้ดีในปักนี้คุณจะ move on ได้ดี move on ให้กับตัวเองมีความสุขได้ดีนะคะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานดีกว่าของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ การงาน1ใบ Two of Cups ค่ะจะขอความช่วยเหลือใครตอนนี้ขอเลยทุกคนช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆแล้วก็ไพ่การงานของคุณเป็นคิงถือเหรียญว้าวการงานยังมั่นคงดีอยู่ใครคิดจะหางานใหม่อะไรยังไงเตรียมตัว เลยค่ะเดี๋ยวจะมีคนติดต่องานมาให้คุณนะคะแต่ภาวะมันอาจจะมีงานที่ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะใช่ไหมใช่2เหรียญจริงด้วยนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาจัดการมันไปก่อนเพื่อเอาเงินอะไพ่1เหรียญเอ้ยไพ่2เหรียญกับไพ่คิงคือแบบว่าอยู่จะต้องทำอะไรก่อนทำอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองมีเงินเข้ามาก่อนนะคะเนี่ย เรื่องการงานก็เช่นเดียวกัน วิ่งเข้าหาเพื่อนฝูงหาคนนู้นคนนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเขาจะมีคนช่วยผู้ใหญ่คนไหนเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย นะคะจะขอความช่วยเหลือใครได้เลยช่วงงานตอนนี้ นะคะ อ่ะโอเคทีนี้มาดูคำแนะนำดีกว่าคำแนะนำของชาว คนโสดชาวเมษค่ะ เมษลัคนาเมษ Quiz time จริงๆด้วยแหละให้คุณตัวคุณเองตอนนี้คนเข้าหาเยอะมากคนโสดจริงๆแล้วอ่ะแต่ตัวคุณปิดตัวเองป่ะแต่จริงๆมีคนทักทายคุณอยากคุยกับคุณมากเลยนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ ไพ่บอกว่าตอนนี้เราให้ใช้เวลาตอนนี้ศึกษาคนอื่นไปก่อนนะคะลองศึกษาดูลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูเพราะตัวคุณเองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบมีคนเข้าหาเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ใจเย็นๆศึกษาไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ quiz time นะ take some quiz time alone to rest นะ อ่ะทีนี้มาดูคำแนะนำค่ะของ คนสถานะไม่ชัดเจนกันบ้าง Mother of Earth ถ้าไพ่หกไม้เท้าถ้าคุณเข้าใจในความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะของคนสถานะไม่ชัดเจนถ้าคุณเข้าใจในสถานการณ์ของความสัมพันธ์ตรงนี้ไพ่บอกว่าถ้าคุณยังรอคุณยังจะไปต่อ มันจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่ มีการได้ปรับจูนกันนะเหตุผลคุณจะมีเหตุและผลที่จะมาปรับจูนกันนะคะชาวราศีเมษสถานะไม่ชัดเจน แล้วตามดวงชะตาพวกคุณยังไม่ทิ้งกันหรอก เหมือนค่อยหลังหายกันไปเดี๋ยวกลับมาอีกนะคะ เข้าใจถึงสถานการณ์ของเหตุผลนี้เถอะเข้าใจธรรมชาติของมัน นะคะให้เข้าใจธรรมชาติของมันถ้าคุณคิดจะไปต่อถูกไหม คนมีคู่ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ But unleash your adventure side take a risk and be dying โอเค อันนี้คืออะไรจ๊ะ7ดาบคุณสงสัย เหรอ8ดาบว่าความสัมพันธ์นี้ มีใครเข้ามาเอ๊ะหรือตัวคุณด้วยหรือเปล่าเมษบางคนบางกรณีปะจ๊ะ ความสัมพันธ์นี้เป็น7ดาบน่าจะ มีใครทำอะไรที่ ในการนอกใจในการ เล่นๆไปคุยกับใครอะไรอย่างนี้ไหมบางคนบางกรณีนะคะ แต่ไพ่พูดถึงคำแนะนำแล้วกัน The Star ค่ะบางท่านคุยชาวราศีกุมลัคนากุม ไพ่อะจะแนะนำเป็นไพ่แปดเหรียญคือแบบว่าตอนนี้คือเหมือนต้องหาพื้นที่ของตัวเองกับหาให้พื้นที่กับเขาคือเราต้องไปกันต่อถ้าคุณจะไปกันต่อถูกไหม รักกันชอบกันแล้วก็เหมือนให้พื้นที่ต่อการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นการดึงสถานการณ์นี้เอาไว้ ได้ balance ที่สุดแล้ว นะคะ The Star เป็นความหวังนะ ยังมีความหวังอยู่นะนะคะ ให้ปรับความเข้าใจกับตัวเอง แล้วมองคุณค่าในตัวเองสมัยประมาณนี้แหละ นะคะอ่ะ ประมาณนี้นะ <laughs> โอเคนะคะ ชาวเขาเรียกว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษ นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ แป้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างแอดไลน์มาไม่เจอนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็ขอให้เม้นกันด้วยคำสุภาพค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ วันนี้แป้งไปแล้ว โชคดี สวัสดีค่ะ